สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาต่อกันนะครับในเรื่องของ การใช้งาน Google Spreadsheet นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยหากท่านใดที่ได้กด Subscribe ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Google Spreadsheet นะครับในส่วนของการ ดู History นะครับ ดูว่า ไฟล์ในไฟล์ไฟล์นี้นะครับ มีใครทำอะไรกับไฟล์ไฟล์นี้บ้าง นะครับ คือบางทีเราทำงานร่วมกันหลายคน เราอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยใครเป็นคนพิมพ์ไอ้ตรงเนี้ยใครเป็นคนลบ อะไรเนี้ยนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ Google Spreadsheet เช็คได้ตามรอยได้ หรือดึงข้อมูลที่เป็นเอ่อเป็น his เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลย้อนหลังนะเป็นเป็นประวัตินะครับ เขาเรียกว่าที่เขาอาร์ไคไว้อะไรอย่างนี้เก็บ ประวัติการแก้ไขไว้ให้เรานะครับ โดยทั่วไป รู้สึกว่าเขาเก็บประวัติให้เรา ร้อย record นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คข้อมูลกันอีกทีนะครับ ท่านใดที่ทราบก็ ข้อมูลที่ถูกต้องก็แจ้งหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีบางบางสำนักผมได้ยินมาบอกว่า สามเดือน สามเดือนนี้ไม่น่าจะใช่ เพราะบางทีข้อมูลบางไฟล์เนี่ย บางทีผมดูแล้วเป็นข้ามปี History ผมก็ยังอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะใครท่านใดที่รู้ก็แจ้งแล้วกันอ่ะมาดูนะครับ เราจะดูประวัติของการทำงานในไฟล์ไฟล์นี้เนี่ย ได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่เมนูไฟล์นะครับ เมนูไฟล์นี้นะครับ จากนั้นไปที่ ดูประวัติ Version นะครับ ประวัติ Version ไปไปที่ประวัติ Version จากนั้นมาที่ดูประวัติ Version นะครับ ดูประวัติ Version ไว้ ปึ้งนี่นะครับ กดเข้ามากดเข้ามาเขาก็จะโชว์หน้าเหมือนหน้า Google Sheet ปกตินี่แหละครับ แต่ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นแค่ preview ให้เราดูเห็นเห็นเฉยๆว่า ณ ปัจจุบันนี้คุณอยู่ในประวัติที่ย้อนหลังกลับไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนาเวลา ศูนย์แปดจุดสามหก น นะครับ ก็จะมีแบบนี้ ถ้าเรากลับมาอีกถอยลงไปอีกนะครับ เวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่ห้า น ดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็จะดึงประวัติของไฟล์ไฟล์นี้มาให้เราดูว่าอ่ามีการ เรากดตรงลูกศรนี้ดูนะครับ เห็นนะครับ เขาก็จะบอกว่า มีใครบ้างนะครับที่ทำอะไรไป อย่างเช่น Mr.Sundry ทำ Sundry คัมพิ ทำ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าใครทำอะไรช่วงเวลาไหนนะครับ เรากดไป ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมใครทำใครทำช่วงเวลานี้มีใครทำบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือประวัติเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเขาก็จะบอกว่าเมื่อวานมีการทำอะไรไปบ้าง เมื่อวานมีการพิมพ์ข้อความเหล่านี้ไปนะครับ ถามข้อความ นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมา อะไรนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับอย่างอย่างอันนี้คือให้ดูว่ามีใครทำอะไรเฉยๆนะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดต่างๆอ่ะทีนี้ผมลองมากดดูตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็คือตั้งชื่อ Version นี้ได้ สมมติ Version นี้เราตั้งชื่อเก็บไว้ใช้งาน เก็บไว้ดูทีหลังว่าเราแก้ไขล่าสุดตอนไหนอะไรเนี้ยนะครับ แก้ไขล่าสุดตอนไหนเห็นไหมครับเขาก็จะโชว์ให้เราดู ว่าอย่างไงสมมุติว่าเราอยากต้องการที่จะเอาข้อมูลในส่วนนี้กลับคืนมาเนี่ย เราต้องคืนค่า Version นี้ไป นะครับ คืนค่า Version นี้กลับไป เขาจะทำสำเนาให้เรานะครับ หรือเราทำสำเนา Version นี้ เลยก็ได้นะครับเขาจะสร้างเป็นอีกไฟล์ไฟล์หนึ่งให้เรา เพราะฉะนั้นต้องเลือกว่าเราจะทำทำแบบไหนนะครับ เราจะคืนค่ากลับไปเป็น Version ไหนเป็นอะไรนะครับ ส่วนคืนค่านี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าถ้าท่านต้องการท่านก็แค่มากดตรงนี้ เขาก็จะทำสำเนาให้เราอีกไฟล์ไฟล์หนึ่ง เราก็เอาเอา Version นี้ไปใช้งานได้ เป็นไฟล์ไฟล์นี้ แต่ในนี้เรากดอะไรไม่ได้นะครับ หลังจากถ้าเราจะย้อนกลับออกไปนะครับ ย้อนกลับออกไปจากการดู Version ต่างๆ กดตรงนี้นะครับ ย้อนกลับตรงนี้นะครับ ไฟล์ไฟล์นี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ว่าใครเป็นคนพิมพ์หรือไม่พิมพ์ ทีนี้ยังมีอีกนะครับ มาดูที่ work หนึ่งนะครับ ต่อจากไฟล์ที่ work หนึ่งเนี่ย ในช่องนี้ ผมเคยทำเป็น dropdown ไว้แล้วคนคนนี้นะครับ ที่ผมแชร์ให้เขาเขาบังเอิญลบไปนะครับ ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้ใครเป็นคนลบ เราก็เช็คได้นะครับ เราก็เช็คได้ โดยการที่มาที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกแสดงประวัติการแก้ไขนะครับ เขาก็จะบอกว่าไอ้คนคนนี้ ยี่สิบ มิถุนายน ศูนย์แปดจุดสามสอง เนี่ยได้ลบไปนะครับ ได้ลบไป เขาก็จะบอกหมดนะครับว่าเนี่ยถอนย้อนหลังกลับไปว่าคนนี้ทำอะไร เห็นไหมครับ เวลา เจ็ดโมงห้าห้าห้าสาม ถอยกลับไปอีก คนนี้เป็นคนเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปด เห็นไหมครับ มี history อะไรอยู่ให้ดูอีกนี่ ไม่มีละ ไม่มีการแก้ไขตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถดู อันนี้เฉพาะในเซลล์เซลล์นี้นะครับ มายกตัวอย่างมาดูตรงนี้นะครับ ว่ามีการทำอะไรไปบ้าง ดูแสดงประวัติการแก้ไข เห็นไหมครับ บอกว่า วันที่ สิบเก้า นะครับ คนคนนี้ทำอะไรไปนะครับ เวลาเท่านี้เท่านี้ เพิ่มตัว A ลงไป เห็นไหมครับ เราสามารถดูดูประวัติได้นะครับ อย่าคิดว่า เอ้ย เราทำงานร่วมกัน เราจะจับมือใครดมไม่ได้นะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ เราทำได้ เพราะฉะนั้นเขาเขายืดหยุ่นนะครับในการทำงานร่วมกัน เขาเรียกว่าเป็นลักษณะ collaboration collaboration นะครับ คือการทำงานร่วมกัน อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีก อีกอันนึง อย่างเนี้ย เนี่ย ผมอยากรู้ว่าใครมาพิมพ์ม่วงเนี้ยนะครับ ผมก็คลิกได้นะครับ คลิกดูได้ คลิกดูได้นะครับ แสดงประวัติ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าคนนี้เพิ่มลงไปเมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบ เห็นไหม เขาพิมพ์ลงไป เราเช็คได้หมด เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า เอ้ย เราจะเช็คได้ไง เผื่อคนนู้นคนนี้มาพิมพ์ลบของฉัน โน่นนี่นั่น ก็ไม่ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ Google Sheet นี่ ที่สุดละ ใน ใน ในเรื่องของ เรื่องของงานลักษณะแบบนี้ งานทำงานร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ อย่างมากนะครับ